มื้อนี้สิเท่าใด
บ่รู้
บ่รู้
บ่รู้คือกัน
บ่ายโมง 3 นาทีนะครับ ก็จะได้จบ ฉะนั้นพี่น้องเฮาก็เตรียม แต่งทางเตรียมรถเข้ามาไว้
เตรียมทางไว้นะ
คน
แต่งทาง บ่ายโมงเขาเจ้าว่าซั่นกัน บ่ายโมง 3 นาทีว่า มันว่าก็ 56 57
แอน แอน ยายย่านจำบ่ได้ กับโลกรถฮ้องแหม คันนี้บ่บังหัน บาด อยู่ซื่อๆ ก็ร้อง เดี๋ยวจำบ่ได้ ถ่ายไว้เห็นตัว รถฮ้อง รถฮ้องเอง รถฮ้องเอง เจ้าของเราบ่อยู่แหม ก็เลยมาถ่าย อยู่บ่อยู่มันก็ฮ้องแหมเนาะ ก็เลย ไป ฮะ
ไปเอาของลง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปอีกก่อน เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
924 สามตัวเลย สามตัวตรงๆ มื้ออื่น
เสียอะไรกันได้
กำลังจะเคลื่อนศพคุณแม่บุญโฮมจ้ะ แม่บุญโฮมมัน เอานามสกุลเพิ่นออกอยู่บ่ เอาแต่ชื่อก็ได้ดอก เนาะ
บ้านเราหมู่ 4
โอ้ย อย่าเพิ่ม เอาแต่ชื่อพอ ขออนุญาตแล้วล่ะวะ
พูด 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 กูจามมึงหันเอา
เอาจามยามใด
ยามใด ตั้งหัน
คือบ่ได้ยิน บ่เป็นหยังดอก กำเอาพะนะ ปะเล็กว่า คันจามแล้วกำแขนปั๊บโลดพะนะ
อันบอกนี่แหละ ตะกองนี่ไปใส่ เจ็บเข้าไปนี่นี่
เอาขั้นใดล่ะคือบ่ได้ถอยออกมา โอ้เพิ่นว่าถึงเวลาอันบ่
แพนด้าแพนด้า
ท่านผู้ใหญ่บ้านสวัสดีค่ะว่างหันรถห้องน่ะซื้อเอาเด้อมื้ออื่นสามตัวตรงๆมันอยู่ซื่อๆมันห้องไงว่างหัน
รถยังเกาะ
แต่ยังคือบอกถือคน
โอ้ยรถเดินนี่มวน โอ้ยคัก
ไปเอามื้ออื่นเนาะวันดีไหม
ตัวใดล่ะนะ
924
ผมเหมือนว่า
เอาวันที่ว่าคือบ่บอกผมบ่ที่ว่า เออ เออไปป้าจะว่าบ่เล่นจังบ่เล่นมาเทื่อแล้วบอกอันญาติแล้วนั่นล่ะ
224ติแต่ว่าแม่บ้านเรา
นั่นถ้าเจอแล้วบอกแม่บ้านเล่า
ซื้อตัวเดียว
นั่นล่ะ
ขันบนคือบนนะ
เนียน
ล่างคือล่างตัวเดียว รับเดียวกัน
ว่าสิว่าป้าคือถือผู้เดียวว่าสิว่าเลย
924
เนียน
น้ำมันเย็นดี เย็น ลม ว่ายังไงจะไม่เย็น ใจแหละไปเอา อย่าง
โอ้อันนั้นบ่อันนั้นจุด
เอากันหลายๆย่ำนี่ก็ ไปซอยกัน
หลายแล้วหลายแล้ว
10เลยดิ10แล้ว ทางละหา
ตามประเพณีบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ย เปิดไป เรื่องธรรมชาติของ คนเฮา ไปไสก็ได้
บอกว่านะ อันโอ้ยยังป่า ไปกับอันขึ้นโทรศัพท์เสียยายจะถาม ไปบ้านไปบ้านขาทีนี้มันเมาเหล้าแล้วมันตาสุดเขาบอกไปป่าบ่ได้ไปซื้อๆได้มื้อเช้าข้าหยาดเติมเติมเติมให้ผู้นั้นผู้ใดโทรมามันจะได้เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่ทันได้ถาม
โอ้แดดคักเนาะแดดแดดแดด
เสีย เสีย มันก็เมียบ้านแล้วนั่งก็ไปหอด อาบน้ำมาแล้วนั่งก็ ย่างก็ไปซะก็ใส่เอาใส่เอาทั้งเตรียมจะว่า แดกไอ้ที่คันบ่ฟัง
รถคันใดดัง ไปแล้ว
พี่มันมาดังนี่สิ
แม่นเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง อยู่ในนี่
คนไกลๆมันได้ดังเนาะรถมันมีอันนั้นเนาะ
เพิ่นนี่เพิ่น